ก่อน
เรื่องนี้หรือเรื่องนี้ให้เลือก
เอานี้
อันนี้ก่อนใช่ไหมคะ
ใช่
โอเคโอเค เดี๋ยวควรเล่าเรื่อง นี้ให้ก่อนเดี๋ยวควรเก็บนี้ก่อนนะคะ นิทานเรื่อง ปลอดภัยไว้ก่อนทำไมถึงบอกว่าปลอดภัยไว้ก่อนอ่าลองดูนะอ่าเดี๋ยวควรจะเปิดไฟ เวลาฟังครูอันต้องโวยวายหรือเปล่า ไม่โวยวาย พี่หมีดีใจ มีเรื่องมาเล่า เกี่ยวกับตัวเราถึงความปลอดภัยพี่หมีจะเล่าให้ฟังนะ นี่พี่หมีจะเล่าให้ฟังแล้วเกี่ยวกับเรื่องของความปลอดภัย หนูหนูควรจำทุกคำสอนไว้ อย่าไปกับใครที่ไม่คุ้นเคยไปไหม หมาจิ้งจอกเอาลูกอมมาให้พี่เด็กๆกินไหม
กินเลย กิน
เฮ้ยกินได้ไหมคะ
ไม่ได้
เรารู้จักไหมคะหมาจิ้งจอกตัวเนี้ย
ไม่รู้จัก
ท่าทางน่าไว้ใจไหมเนี่ย
น้อยใจ แม่
ไม่น่าไว้ใจหรอก คนแปลกหน้า
คน
คนแปลกหน้าเอาขนมมาให้เรากินน่ะ
ก็ คนตำรวจก็มาจับโยนไปขังคุก
เอางี้เอางี้ เด็กๆเล่นสมมุติว่าเด็กๆเล่นอยู่ในสนามเด็กเล่นอยู่ดีๆมีใครก็ไม่รู้เอาขนมมาให้เด็กๆกินเด็กๆจะกินไหมคะ
ไม่กิน
เออ ไม่กินเพราะอะไร
เป็นหมาป่า
เราไม่รู้จักเขา เขาเป็นใครก็ไม่รู้มาจากไหนก็ไม่รู้
แล้วรู้ว่าคนแบกหน้ามาตำรวจมาแล้วก็พาคนครูไปเล่นด้วยแต่ว่าไม่มีใครเล่นด้วยก็มีตำรวจกับโจรมาจับต้องพาคนผู้ปกครองไปจับเล่นด้วย
อ่า เออ คนที่ไม่คนที่เราไม่รู้จัก แสดงว่าเขาคือคนแปลกหน้า
ใช่ตำรวจ
เอาขนมมาให้เรากิน
ไม่กิน
เราต้องไม่กินเพราะ
มันเป็นคนคนแบกหน้า
ใช่และมัน
ไอ้หนูเล่น โกด
และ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  ขนมนั้นอาจจะเป็น
ไปนะ
ยาพิษ
อย่าพีชเลย
ประดำทำไมหันไปอย่างนั้นเลยอะ ไม่ฟังครูอันแล้วจะรู้ไหม
แต่หนู
ขนมนั้นอาจจะเป็นยาพิษที่เด็กๆกินเข้าไปแล้วยังไง
กิน
ตาย
ตาย
เอาเด็กๆไปเลยขึ้นรถตู้จับเด็กไปเลยไม่เห็นหน้าพ่อเห็นหน้าแม่เลยนะ
ใช่ แล้วก็เอาไปขังคุกด้วยอ่ะ
อืมเพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้น ปิดปากไหมครับฟิล ไอปิดปากไหม
ยี่
อืม ห้ามลืม อ่ะ ข้อที่หนึ่ง คนแปลกหน้าให้ขนม เราไม่เอาไม่รับ เข้าใจไหมคะ อ่ะ ดูต่อไปนะ พี่หมีจะบอกว่าไงต่อ